โอ้
<laughs> แล้วหนูแล้วหนูอยู่แต่แต่ชั้นสองอ่ะโอ้ยเป็นผู้ดีเวอร์
มาก็นอนเลยดีกว่า
กินแต่ของอร่อย
พี่พิมพ์ไปว่า I want kill you มันก็เลยลงมาหาพี่แล้วเว้ยเมื่อกี้
มีทักทายไหม ไอย
อยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นสี่โมอยู่ชั้นสี่
ได้เลยเดี๋ยวลงไปหา
Event time Sambal
เอ ล
has go insane Get ready
come here อ้าวมูปินนี่แกเป็นบ้าเออฮ่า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 แกโดนฉันแน่เฮ้อ
มูปินนี่ มูปินนี่ มูปินนี่อย่างเงี้ย
เออ อ้าวมันทำอะไรไม่ได้อะเอ้า
มูปินนี่
อ๋อมันหมายถึงว่ามึงต้องนอนไม่งั้นมึงจะตายห่า
แล้วตายไหม อ่ะ
เออไม่ได้ผมขอนอนก่อน ขอหลับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตาย แล้ววิ่งวิ่งมาชั้นเขาแล้วก็มานอนด้วยนะ อ๋อถ้าเป็นบ้าคือมันจะมันจะอันนี้เว้ย มันจะแบบไม่มีเลือดเลยอะไม่มีเลือดข้างขวาบนอะ
เฮ้ยชั้นหนึ่งเริ่มร้อน Someone got weapon ว่ะ
มีอาวุธ
ชั้นที่ชั้นชั้นที่แบบเรามาลงมานอนไว้แม่งต่อยกันเอง แม่งคลั่งจัด ทุกคนใจเย็นไว้อ้าว
อุ้ย
อ้าวใครตกวะน่ะ พวกกูขอไปกินน้ำหน่อย
นอนฮะ ไม่มีอะไรทำก็นอนฮะ
มึงจะเอาอันนี้มาตีกูทำไมเนี่ย เอาสมุดมาตีกูทำไม ทีนี้มันบ้าไปแล้ว
รอดปะน่ะมู มูรอดปะน่ะ
ยังรอดอยู่
ชั้นเก้า ชั้นเก้าเงียบเหงามาก
อย่าอย่าอย่าให้กราวิตี้ไม่มีมึงโดนกูแน่ข้างบนนะ
นี่ อื้อหืออื้อหือแกไม่มีสิทธิ์
เฮ้ยโอ้โห
ตอนนี้มูกำลังลุมไอ้คนถือสมุดอยู่
อ่าช่วยกันลุมเหรอ
อืม
เป็นไรวะเนี่ย
Event time ว่ะ Someone about to break
อืออืออ่ะเรียบร้อยตกตาย
Rotor
สมน้ำหน้าไอ้ควาย
ไอคนถือทั้งหมดอะนะ
อือหือ พี่เห็นใครไม่รู้ร่วงลงมาเมื่อกี้
จากชั้นมูเนี่ยแหละเมื่อกี้นวลอยู่
อือฮึ
อืม
อยู่ชั้นสิบ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย มีคนลงมาด้วย
ล่อแม่งเลยพี่
เขาทำอะไรไม่รู้
เฮ้ยชั้นใต้กูมันใส่กันแล้วว่ะ
เออ เออโดน
ลูฟี่ลูฟี่แม่งเปิดว่ะ Event time อุ้ย
อ้าว
<laughs> ทุกพื้นที่ด้วยโต๊ะ
อันนี้ ไอ้นี่มันลงไปพร้อมกับชั้นอาหารเลยชั้นสุดท้ายตุยเลย
อุ้ยตอนนี้เหลือเยอะแฮะ
โอ้โหเลยเป็นสิบคนเลยเหรอโอ้โหแปลว่ามีคนเป็นมิตรเยอะนะเนี่ย
เอ้ยลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่นัวลูฟี่นัวชั้นผมมันก็ไม่ทำอะไรกันผมแค่เอาหมัดลงมันก็ไม่ทำอะไรผมหรอก
อืม
เออเฮียข้างล่างกูนัวชิบหายเลยชั้นห้า
ทำรายการข้างบนเห็นข้างบน
เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลงไปอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่บี
ทำอะไรไม่รู้โอ้โหชั้นสิบเลยนะ
เออเออ
ใครแม่งหนัววะนะ
มีคนสร้างพี่เห็นชั้นห้าหรือชั้นสี่นี่แหละกำลังนัวกันอยู่
เฮ้ยใครจะป่วยไอ้เหี้ยห้องกูมีคนป่วย <laughs> มี again why แม่งป่วยเหี้ย
ว้าวเอ้ยสวัสดีเพื่อนเอ้ยหนูเจอเพื่อนชั้นเดียวกันที่แบบตั้งแต่เริ่มเกม Hey again Hi my friend
เฮ้ยMuPinny สร้างมิตรเหรอ
<laughs>
เอ้ามีคนลื่นสวัสดีไปหาพี่บีดีกว่ามุ
ใช่เราจะไปนี่ได้พักพวกมาหนึ่ง
เฮ้ย Gravity is weekend ว่ะเฮ้ยมุมุมุ
โอ้
What the fuck
ผมขอไอ้คนนี้เลยละกันผมขอคนนี้เลยละกัน
อย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผม
ทำไมอ่ะ อ่ะเขาเป็นเพื่อนนายเหรอ
ผมทำเอง <chuckles> ผมทำเอง
ตายอ้าวไปไหนวะ
ไปลงไปข้างล่างกันดีกว่าไปมันตายแล้ว
เอา Where are you <laughs>
เอาแม่งเลยเปล่า
จัดตีจัดตีจัดตีโดนมึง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 โดน
เออ สะดุดอุ้ยอุ้ยหัวกูเพื่อน
มึงโดนมึงโดนบอกว่าอะไร seriously
ดูสิเออ just kidding <chuckles>
if you want อีกรอบดูสิ again
เออใจเย็น
เราสามารถคุยกันได้นะอุ๊ยอุ๊ยขอขอโทษขอโทษ
โอ้ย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 โอ้
ไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษปืนลั่นปืนลั่นมีดลั่นมีดลั่นเอาเอาเก็บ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 
ยโอ้ย โอ้ยหัวกูจะแกล้งเลยเมื่อกี้เนี้ย
ใครอ่ะอันนี้ไม่มีใครหรอ
Yeah wanna play with you alive เฮ้ยมีคนจะได้เบรสว่ะเฮ้ยพี่บีว่ะ
อ้าว มันออกเหรอไอคนเมื่อกี้
น่าจะออก
มันออกไหมวะ
ไม่รู้โดนนัวรับไม่ได้อีเวนต์โดนแม่งสองรอบอะทั้งทั้งอินเซนทั้งซิกอะโดนแม่งคนเดียวสองทีอะ
<laughs>
แล้วแต่จะโดนคนถือขวานมาไล่จามหัวอีก
โคตรนัว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลลุงเบดูนี่
เออ โอ้
What do you want to ขวาน
เรา
ทุกขวานเลยอะ
แล้วคือแบบมุแม่งออกออกขวานบ่อยจัดเวลาอีเวนต์ละ
I want เราจะลงไปไหนเนี่ย ลงไปตายเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ชิดชั้น สิบ แล้วเนี่ย
แต่โดนสลับชั้นแล้วว่ะเอ้า
เอื้อ โอ้ ทำไมพี่ตาย
อ้าว
พี่ตายได้ไง
เออเนี่ยเรียบร้อยโดนไอ้นั่นโดน <laughs> แกโดนแน่
โอ้ no พี่บีพี่บีตีนเกี่ยวเปล่า
เออ เออเอาไอ้นั่นตกตาย
<chuckles> สงสัย สงสัยโดน
ถึงกับ <laughs> ถึงกับสละชีพตัวเองเลยเหรอ
ดูศพพี่จัดอย่างสวยงามเห็นไหม
bro
<chuckles>
ว้าว
พี่บีตัวบัก
มันเป็นชั้นสุดท้าย สง สงสัยพี่โดนไอ้นี่ โดนลิฟต์หนีบ Oh no
เวลาอีเวนต์
อีเวนต์ เฮ้ย
เฮ้ย เอาเวลาเปลี่ยนชั้นโดดสูงได้
เฮ้ยเมื่อกี้โมเมื่อกี้โมอยู่ชั้นหนึ่งแน่
โดดสูงได้ ทุกคนเปลี่ยนชั้นได้ แต่ว่าคนสุดท้ายเปลี่ยนไม่ได้หรอก มันมี ท แท่นอาหารไปบัง
ใช่โมอยู่ข้างบน
อยู่ชั้นไหนอะ
โดดแน
โมอยู่ชั้นไหน่
เรายังไม่เรายังไม่จบเรื่องที่คุยกันไว้เลยนะวัยรุ่นวัยรุ่นไปไหนวัยรุ่น
เออ วัยรุ่น
สิบวิแล้วมุ
วัยรุ่น
อย่าโดดเยอะ โดดเยอะ
<laughs> หนีสุดชีวิต
มันสิบ มัน มันหมดเวลาแล้ว อย่าโดด พอแล้ว
อุ้ยมันมีควันมันมีควันเหมือนกันมันมีควันเหมือนกัน
เออ เออโม
มันมีควันเหมือนกัน
มุเอามัน
อื้อฮือ อื้อฮือ
อ้าวไม่นะ
มุเอามัน
อื้อฮือ อื้อฮือ
อุ้ยผมกำลังจะตายผมกำลังจะตาย
อุ้ยมันก็มีเหรอ
เออมันก็มี
เอาแล้วชิบหายแล้วเฮียต่างคนต่างวี
เออ
เออ
เล่นมัน
เออ
มัน มุ เล่นมัน
เอ
มุ เล่นมัน
อ อุ้ยอุ้ยเออ
เออแตกฮะ
เอือ มุ จินนี่ โดนคิวไปแล้ว
อีเดียด โดนด่าด้วย
มันด่าว่าอะไรอะแปลว่าอะไร
โง่
โอ้โฮ
อู้
มึงว่าเพื่อนกูบ่มึงว่าเพื่อนกูบ่อาสู
อืม
เออนวลไปนวลไปเออนวลไปนวลไปนวลไปเออนวลไปเออ
Kill him
เออนวลไปนวลไปเออนวลไป
<chuckles> เฮ้ยอันนั้นมันดาบแสงเว้ย
นวลไป นวลไปนวลไปเออนวลไป อืม อืม มาดิมาดิ มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย ๆ
จัดการมาดิเพื่อน เพื่อนรอมาดิเพื่อนเอามาดิเอามาดิ
เฮ้ย
เพื่อนเรา เพื่อนเราจะรอดไหม?
ไอ้ที่ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันพริวอะนะไอ้ไอ้เสื้อเนี่ย
เออ อุ้ยเฮียหน้ามืดเลือดติ่มหลอด
เออ เพื่อน
ดิ
สู้เขา
เราไปแล้ว เพื่อนเราไปแล้ว
ดิ มาดิมึงกับกูมาดิ
มีดกับขวานเลือกเอา
กูก็จูเก่งพอตัว มาดิ มาดิ มาดิตามกูทันปะล่ะ ตามกูทันปะล่ะ เอ้ย
เอือเรียบร้อยเฮียแตก
เออ